อุปกรณ์ทำฟองนมสำหรับใช้ตีฟองนมท็อปปิ้งบนเครื่องดื่ม ที่ใช้สะดวกและตีฟองนมได้รวดเร็ว ใช้เวลาตีไม่นานก็จะได้ฟองนมเนียนสวยอยู่ตัวนานแบบนี้เลย เหมาะสำหรับร้านขายเครื่องดื่มที่ต้องการอยากจะนำไปไว้ใช้งาน บอกเลยว่าสะดวกและพกพาง่ายมากๆ เพราะรุ่นนี้ไม่ใช้ไฟฟ้า วิธีการใช้งานก็ใช้ง่าย ๆเลยค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มควบคุมการทำงานทั้งหมดของเครื่องนะคะ กด 1 ครั้งจะเป็นความเร็วระดับต่ำสุดนะคะ เวลาต้องการกดปิดก็กดอีก 1 ครั้งค่ะ กดปุ่มสีขาว 2 ครั้งจะเป็นความเร็วระดับกลางนะคะ เวลาต้องการที่จะกดปิดก็กดอีก 1 ครั้งค่ะ ถ้าต้องการใช้ความแรงระดับสูงสุดให้กด 3 ครั้งค่ะ ความแรงระดับนี้เหมาะสำหรับการนำมาตีฟองนมมากๆเลยนะคะ เมื่อต้องการที่จะกดหยุดให้กดอีก 1 ครั้งเพื่อปิดค่ะ กรณีถ้าแบตเตอรี่หมดจะมีไฟสีแดงขึ้นเตือนตรงนี้นะคะ ถ้าแบตเตอรี่เต็มแล้ว เวลาชาร์จแบตไฟจะขึ้นสีน้ำเงินค่ะ การตีจะมีไปให้ใช้งาน 2 แบบนะคะ หัวนี้เหมาะสำหรับการตีผสมค่ะ ตีผสมแป้ง ตีไข่ หัวนี้เหมาะสำหรับการตีฟองนม ตีผงโกโก้ ตีผงมัทฉะค่ะ ตัวก้านตีนะคะ หนาแข็งแรงทนทาน การตีฟองนมวัสดุเป็นสแตนเลสเกรด 304 นะคะ เกรดอาหารลูกค้ามั่นใจถึงคุณภาพและความปลอดภัยได้เลยนะคะ วิธีการใส่ก้านตีฟองนมสังเกตตรงลูกศรตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้สังเกตตรงลูกศรตรงก้านตีเหมือนกันค่ะ ทั้ง2ชิ้นจะต้องประกอบเข้าหากันให้ตรงล็อกนะคะ ตามลูกศรเลยค่ะ เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ และจะได้ยินเสียงดังกลึกนั่นแหละค่ะ ลงล็อกแล้ว เพียงเท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วค่ะ เครื่องตีฟองนมรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าแรงมากๆเลยค่ะ และยังสามารถปรับความเร็วได้ถึง 3 ระดับเลย เหมาะกับการพกพามากๆ ชาร์จแบตเตอรี่เต็มครั้งหนึ่งใช้ได้นานเลยค่ะ วิธีการตีฟองนมให้เนียนสวยอยู่ตัวนาน มีเทคนิคง่ายๆมาฝากค่ะ แนะนำให้ใช้ pitcher นะคะ ที่มีความเย็นจัดค่ะ ยิ่งเย็นจัดเท่าไหร่ยิ่งดี นมที่ใช้จะต้องเป็นนมสดรสจืดนะคะ จะเป็นแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนได้หมดเลยค่ะ และนมจะต้องมีความเย็นจัดเช่นกันนะคะ แล้วก็ต้องเป็นนมที่สดใหม่ยังไม่ใกล้จะถึงวันหมดอายุด้วยนะคะ จากนั้นให้จุ่มก้านตีฟองนมลงไปแบบนี้นะคะ ใช้ความเร็วระดับต่ำสุดวนประมาณ 2 รอบค่ะ จากนั้นก็ใช้ความเร็วระดับ 2 วน 1 รอบ และจากนั้นก็ใช้ความเร็วระดับสูงสุดก็คือระดับ 3 นะคะ ตีวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่านมจะขึ้นฟูและเนียนแบบนี้ค่ะ ใช้เวลาตีไม่นานเลยนะคะ น่าจะไม่ถึง 10 วินาทีก็จะได้ฟองนมเนียนๆฟูๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้ท็อปปิ้งบนเครื่องดื่มแล้วค่ะ เครื่องตีฟองนมรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายสะดวกสบาย เครื่องแรง ตีฟองนมขึ้นฟูเร็ว เหมาะสำหรับร้านขายเครื่องดื่ม ร้านชากาแฟ มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องตีฟองนมดีๆและราคาไม่สูงมากแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆที่สำคัญรุ่นนี้เป็นรุ่นชาร์จแบตเตอรี่ค่ะชาร์จครั้งหนึ่งใช้ได้นานเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งไม่มีสายไฟให้เกะกะด้วยฟองนมที่ตีได้นะคะก็จะเนียนแบบนี้เลยค่ะหลังจากที่ตีฟองนมเสร็จแล้วนะคะก็นำมาท็อปปิ้งบนเครื่องดื่มได้ตามชอบเลยนะคะเห็นไหมคะว่าวิธีการตีฟองนมให้เนียนฟูสวยทำได้ไม่ยากเลยค่ะวิธีนี้จะช่วยให้ฟองนมนะคะอยู่ตัวนานมากๆเลยค่ะสำหรับร้านขายเครื่องดื่มสามารถนำวิธีนี้ไปทำตามได้นะคะฟองนมจะอยู่ตัวนานมากๆและช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเครื่องดื่มของเราดูดีน่ากินมากขึ้นด้วยค่ะดูสิคะชาเขียวดูน่ากินมากๆเลยนอกจากเจ้าเครื่องนี้จะตีฟองนมได้แล้วนะคะยังสามารถตีครีมชีสตีแป้งตีไข่ได้หมดเลยค่ะบอกเลยว่าใช้งานง่ายและสะดวกมากจริงๆ